สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม KWN CHANEL อีกเช่นเคย วันนี้ผมมีหนังสยองขวัญจากประเทศจีน มาสปอยให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันครับ หนังมีชื่อเรื่องว่า ตำนานผีพาย 2022 เรื่องราวความสยองได้เกิดขึ้นในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง เมื่อจู่ๆพวกเขาพบว่ามีผู้คนสูญหายและการตายอย่างผิดธรรมชาติ พระเอกจึงพยายามสืบหาความจริง แต่ยิ่งค้นหาเท่าไหร่ เขาก็พบว่ามันมีความมืดดำได้ถูกซ่อนอยู่เบื้องหลัง เรื่องราวจะเป็นยังไง ต้องติดตามกันดูครับ ก่อนจะรับชม ผมขอค่าบัตรเข้าชมคนละ1ไลค์และสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตาม ผมก็ฝากกดติดตามไว้เลยนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมที่จะขนดากลุกแล้ว เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับหนังเปิดเรื่องมาก็พบกับซิวซุย คู่หนุ่มไฟแรงที่กำลังเดินทางกลับไปยังบ้านเกิด แต่ทว่าหมู่บ้านของเขา มันได้ตั้งอยู่กลางป่า แถมมีแม่น้ำล้อมรอบ เขาจึงต้องใช้เรือเดินทางเข้าไป แต่ยังไม่ทันจะถึงไหน เขาก็รู้สึกว่าในน้ำมันได้มีบางอย่างแปลกๆ พูดยังไม่ทันจะขาดคำ สิ่งนั้นก็พุ่งเข้ามาเล่นงานทันที ตัดฉากมาที่หมู่บ้าน ตอนนี้ทุกคนก็พากันแตกตื่น เมื่อเห็นว่าสิวซุยยังไม่ตาย อาชิงผู้นำหมู่บ้านก็บอกว่า สิ่งที่เจอนั้นคือผีพรายที่เฮี้ยนนักเฮี้ยนหนา แต่ก็น่าแปลก เพราะนานมาแล้ว มันไม่ได้ปรากฏตัว ทุกคนจึงคิดว่าเขาเป็นต้นเหตุที่ทำให้มันออกมาอาละวาด สิวซุยจึงพยายามอธิบายว่าเขาไม่รู้เรื่อง และสาเหตุที่เขากลับมา คือเขาอยากจะสอนหนังสือให้กับเด็กๆ ชาวบ้านที่ได้ยินแบบนั้น พวกเขาก็เริ่มใจเย็นนะครับ อาชิงจึงได้บอกว่า ถ้าอยากจะมาสอนหนังสือ ที่นี่ไม่มีทุนให้ มีแต่บ้านหลังเก่าๆ พ่อจะทำเป็นโรงเรียนได้ สิวซุยก็บอกว่าไม่เป็นไร เขาไม่อยากรบกวนอะไรมาก เพราะเขามีทุนจากผู้ใหญ่ ที่เอาไว้ซื้อหนังสือให้กับเด็กๆ หลังจากวันนั้น คนในหมู่บ้านก็ส่งลูกหลานมาเรียน แต่ยังไม่ทันไร ก็มีประกาศจากศาลบรรพชน ที่เรียกให้ชาวบ้านเข้าไปประชุม พอไปถึงพอเขาก็เห็นว่ามีคนได้เสียชีวิต หูจื่อชายที่เป็นผู้ช่วยก็บอกว่า สิ่งที่ทุกคนได้เห็น นั่นคือศพที่ถูกผีพายเล่นงาน ชาวบ้านที่ได้ยินแบบนั้น คนด่าพวกเขาก็ลุกตั้งเกิดเดือเลยนะครับ และพวกเขาก็กล่าวหาว่าสิวซุย เป็นต้นเหตุเรื่องนี้เหมือนเดิม อาเฉียนลูกสาวผู้นำหมู่บ้านจึงบอกว่า อย่ากล่าวหาคนลอยๆ ทุกอย่างมันมีที่มาที่ไป ขณะเดียวกัน อาชิงก็ได้เสนอ ว่าเขามีวิธีทำให้ผีพายสงบลงเขาบอกว่าต้องใช้สัตว์มงคล5ชนิดซึ่งมีเต่ายินหยางไก่ฟ้าขนดำปลาในปีศาจเสือโคร่งหน้าผากขาวและสุดท้ายก็สุนัขดำตาสีแดง ชาวบ้านจึงได้ถามว่าจะไปหามาจากที่ไหน อาชิงก็บอกว่าไม่ยากเพราะเขามีตลาดที่พอจะหาได้ แต่ติดอยู่ที่ว่า เงินของเขามันไม่เพียงพอเขาจึงจะขอเรียรายจากทุกคน ชาวบ้านที่ได้ยินแบบนั้นพวกเขาก็ไม่เห็นด้วยเพราะเงินจะซื้อมามากก็ไม่มี พอถึงตอนค่ำเหตุการณ์อันเลวร้ายก็ได้เกิดขึ้นอีกครั้งเมื่อจู่ๆฮาวานซีลูกชายของเอ้อหนิว ได้ถูกผีพายจับตัวลงไปในน้ำเอ้อหนิวจึงพยายามลงไปช่วย และเขาก็สามารถช่วยลูกขึ้นมาได้ แต่เหตุการณ์นี้ก็ทำให้เขาบาดเจ็บนะครับ พอกลับมาที่บ้านอาชิงก็ได้เอายามารักษาขณะนั้นสิวซุยก็ได้เสนอว่าเขามีแอลกอฮอล์กับยาห้ามเลือดแต่ภรรยาของเอ้อหนิวก็ไม่สนใจ เธอโมโหแถมยังหาว่าเขาคือต้นเหตุ และก่อนทุกคนจะแยกย้ายกัน อาชิงก็ได้เตือนกับสิวซุยถึงเรื่องที่เกิดขึ้น ซึ่งฉากนี้หนังก็เผยให้เรารู้ว่า พ่อของซิวซุย ได้ถูกผีพายฆ่าตายเมื่อหลายปีก่อนเขาจึงบอกว่าอย่าเข้าไปยุ่งกับเรื่องนี้เลย พอถึงกลางดึกภรรยาของเอ้อนิวก็นอนไม่หลับเธอรู้สึกแปลกๆเหมือนในบ้านจะมีบางอย่างเข้ามา เธอจึงลืมตาขึ้นมาดู และสิ่งที่เห็นก็ทำให้เธอแทบจะเป็นบ้า พอตรงข้างหน้ามันคือผีพาย ที่กำลังจะกัดกินร่างของสามี ในคืนวันนั้นความวุ่นวายก็ได้เกิดขึ้น เมื่อเอ้อหนิวเขาไม่มีสติ ดิ้นทุรนทุรายคล้ายกับถูกผีเข้า อาชิงจึงนำตัวของเขามาทำพิธี ชาวบ้านที่ยืนมุงดูทุกคนก็เห็นว่าเตียงที่เขากำลังนอนอยู่ มันได้ลอยขึ้นมาเอง พอพิธีกรรมจบลงอาชิงก็บอกนะครับว่ามีทางเดียวที่จะทำให้ผีพายสงบได้ นั่นคือการใช้สัตว์มงคล5ชนิดตามที่เขาบอกในตอนแรก ในวันนั้นพวกเขาก็ได้ไปที่ตลาดมืดเพื่อจะถามราคาของมัน พอถึงตอนเช้าอาชิงก็เริ่มเรียรายเงินจากทุกคน บางครอบครัวที่ไม่มี พวกเขาก็ต้องขายลูกให้ไปเป็นทาสแต่ยังไงก็ตามเงินมันก็ยังไม่เพียงพอชาวบ้านจึงพากันคุกเข่าอ้อนวอนให้อาชิงขายลูกสาวของเขาเพิ่มอีก1คน อาชิงก็คิดหนักเลยนะครับแต่สุดท้ายเขาก็บอกว่าเพื่อหมู่บ้านเขาทำได้ อาเฉียนที่ได้ยินแบบนั้นเธอก็เสียใจจนพูดไม่ออกขณะเดียวกันซิวสุยก็พูดขึ้นมาว่าในวันนั้นก่อนที่เขาจะถูกโจมตีเขารู้สึกว่าผีพายมันมีชีวิตเขาจึงคิดว่าต้องจัดการกับมันได้ พวกชาวบ้านจึงตีกลองออกรบถืออาวุธคนละไม้ละมือเพื่อตามหาผีพายตัวนั้น และในขณะที่ออกตามหากลุ่มของซิวสุย ก็เหมือนจะไปเจอดอกไม้อะไรบางอย่าง ซึ่งมีชื่อว่าดอกลำโพงเป็นดอกไม้จากปรโลกพวกเขาจึงคิดว่าผีพาย ต้องอยู่แถวนี้อย่างแน่นอน แต่ในขณะออกตามหา จู่ๆอาเฉียนก็รู้สึกว่า ยิ่งเดินเท่าไหร่ มันก็วนกลับมาที่เดิม และพวกเขาก็ยังไม่เห็นแม้แต่หนวดของผีพาย ก็แน่นอนล่ะครับตอนนี้ผีพายไม่ได้อยู่แถวนั้นมันอยู่บนหลังคาบ้าน คนที่เห็นก็พยายามจะช่วยกันจับแต่มันก็กระโดดลงบ่อน้ำเสียก่อน พอทุกคนได้กลับมารวมตัวกัน พวกเขาก็ช่วยกันคิดว่าจะทำยังไงต่อ และจู่ๆอาชิงก็เริ่มจะไม่ไหว เขาไอเหมือนกับเป็นโควิดหูจือจึงรีบหายามาให้เขากิน ในคืนวันนั้นทุกคนก็ออกตามหากันอีกรอบแต่ยังไม่ทันจะถึงไหน ชาวบ้านก็ได้เข้ามาแจ้ง ว่าเอื้อนิวกับภรรยาถูกผีพายเล่นงานจนเสียชีวิต ลูกๆของพวกเขาก็เสียใจเป็นอย่างมาก ซิวสุยที่รู้สึกผิดเขาจึงจะคุกเข่าขอโทษแต่อาชิงก็ได้ห้ามเอาไว้ เขาบอกว่าคนแบบนี้ต้องถูกเนรเทศออกไปจากหมู่บ้านเท่านั้น อย่างไงก็ตาม อาชิงก็คิดได้ว่าถ้าไม่มีสัตว์มาบูชายันก็ให้จับคนที่เหมาะสมมาลงโทษแทน เขาบอกว่าทุกสรรพสิ่ง มนุษย์อยู่เหนือทุกอย่าง แน่นอนครับตอนนี้ชาวบ้านก็ออกตามหาซิวซุยเพื่อจะนำตัวของเขาไปบูชายัน อาเฉียนที่ได้รู้ข่าวเธอจึงมาบอกให้เขารีบหนีแต่ถึงจะพูดยังไง ซิวซุยก็ไม่ยอมไปนะครับเขาบอกว่าเขาเป็นห่วงเธอมากกว่าเขาจึงนัดให้เธอไปรออยู่ที่สถานีรถไฟ พอเขาทำบางอย่างเสร็จเขาจะรีบตามเธอไปทันที ต่อมา ซิวสุยก็ได้ให้ชินชินแอบเข้าไปในศาลบรรพชนเพื่อจะทำอะไรบางอย่าง และเขาก็ได้เอาจดหมายฝากชินชินไปให้อาเฉียนจากนั้นไม่นาน ชาวบ้านก็ตามหาเขาจนเจอ นั่นจึงทำให้เขาถูกจับไปบูชายัน ในตอนนั้นอาชิงก็ได้ลำดาบก่อนจะเริ่มทำพิธี แต่จู่ๆซิวสุยก็พูดขึ้นมาว่า เลิกแสดงละครหลอกชาวบ้านได้แล้ว อาชิงที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็เลิกลักใช่แล้วครับทั้งพิธีไล่ผีรวมไปถึงการดึงผ้ายัน ซึ่งอาชิงได้ใช้เทคนิคพิเศษบวกกับฟอสฟอรัสขาวจนทำให้เกิดไฟลุก ส่วนเตียงที่ลอยขึ้น ก็เป็นกลไกที่ถูกซ่อนเอาไว้ พอชาวบ้านได้ยินแบบนั้นพวกเขาก็ถามกับหูจือว่าสิ่งที่สิวซุยพูดมา มันเป็นความจริงหรือเปล่าแต่หูจือก็บอกว่าไม่จริง พอพูดจบ อาชิงก็โยนซิวซุยลงไปในแพ กะว่าจะให้ผีพายกินเขาทั้งเป็น แต่มันก็ไม่ใช่แบบนั้นเพราะจู่ๆผีพาย ได้กระโดดขึ้นมาบนฝั่ง และมันก็เข้าเล่นงานอาชิง พวกชาวบ้านที่เห็นก็วิ่งแตกกระเจิงไปคนละทาง ส่วนซิวสุยที่ลอยอยู่บนแพ เขาก็ยังไม่ตายนะครับและอาเฉียนที่ได้รับจดหมายเธอก็รีบพายเรือจะมาช่วยเขาแต่ตอนนั้น ผีพายก็ได้กระโดดขึ้นมาซิวสุยที่ปลดเชือกได้พอดีเขาก็พุ่งเข้าไปเล่นงานกับมัน ทั้งสองดำลงไปในน้ำและจู่ๆผีพายก็ได้หายไป ส่วนซิวสุยก็ไปโผล่อยู่ที่ไหนสักแห่ง ซึ่งดูเหมือนจะเป็นถ้ำที่เอาไว้ทำอะไรบางอย่าง และตอนนี้เอง เขาก็ได้รู้ความจริง ว่าสิ่งที่เกิดขึ้น มันเป็นฝีมือของมนุษย์ เพราะเขาได้ไปพบกับเอ้อหนิวที่ยังมีชีวิตอยู่ และชาวบ้านก่อนหน้านี้ก็ยังไม่ตาย ขณะเดียวกัน ผู้ที่อยู่เบื้องหลังก็ได้ปรากฏตัวออกมา ซึ่งเขาก็คือหูจือ ผู้ช่วยอาชิงนั่นเองครับ หูจือได้มากับผีพาย ที่ดูเชื่องราวกับเป็นสัตว์เลี้ยง และผีพายตัวนั้น ก็ได้รับยาอะไรบางอย่าง ซิวสุยจึงพยายามคิดว่าเขาเคยเห็นภาพนี้ที่ไหน จนสุดท้ายเขาก็จำได้ ว่าหูจือเคยเอายาแบบนี้ให้กับอาชิงกิน ทางด้านหูจือก็ยอมรับ ว่าเขากลัวซิวสุยที่เป็นคนฉลาด เขากลัวว่าความลับจะรั่วไหล ในแผนชิงตำแหน่งผู้นำหมู่บ้าน พอพูดจบ เขาก็จับตัวซิวสุยเอาไว้ จากนั้นเขาก็ได้ไปหาอาเฉียน และอ้างว่าเจอตัวอาชิงแล้ว เธอที่หลงกล จึงถูกจับมาอีกราย ในตอนนั้นผีพายก็เหมือนจะเขียนบางอย่างอยู่ที่พื้น พอซิวสุยได้อ่าน เขาก็ถึงกับอึ้ง ฮูจือจึงถามว่า คงจะรู้แล้วสินะ ว่าผีพายตนนี้เป็นใคร ใช่แล้วครับ แท้ที่จริงแล้วผีพายตนนี้คือพ่อของเขานั่นเอง และสาเหตุที่เขาไม่ตาย คือวันนั้นพ่อของเขาจำได้ เขาจึงไม่ถูกฆ่า แต่ฮูจือก็บอกอีกว่า ความชั่วร้ายทั้งหมด มันไม่ใช่ความคิดของเขา คนที่คิดขึ้นมานั้นคืออาชิง เขาที่อยากให้ชาวบ้านต้องตกอยู่ภายใต้ความหวาดกลัว และเชื่อฟังเขาทุกอย่าง ส่วนผีพายเขาก็เป็นคนที่สร้างขึ้นมา โดยการหักแขนหักขา ดัดกระดูกบวกกับยาพิษชนิดหนึ่ง และตอนนี้อาชิงก็เริ่มทนไม่ไหว เพราะเขาไม่ได้รับยามาหลายชั่วโมง แต่ฮูจือก็ไม่ยอมให้ เขาขว้างยาอันนั้นทิ้ง พร้อมจะจับอาเฉียนมาทำเมีย แต่เขาก็ไม่ทันสังเกตว่าอาชิงได้ดีดอะไรบางอย่างใส่ซิวซุย พอพูดจบ อาชิงก็ได้เป่ากลุย หนังก็ทำให้เราเห็นว่า ตอนนั้นซิวซุยเขามีอาการแปลกๆ เหมือนว่าจะกลายร่าง แน่นอนครับ ถ้าทุกคนจำได้ คนที่ทำผีพายขึ้นมาก็คืออาชิง และซิวซุยก็กำลังจะเป็นตัวต่อไป พอหูจือได้เห็นแบบนั้น เขาก็จัดการกับอาชิงทันที แต่ขณะเดียวกัน ซิวซุยก็หลุดออกมา พวกเขาก็ได้เข้าต่อสู้ จนสุดท้ายหูจือก็รับมือไม่ไหว เขาจึงหยิบปืนยิงไปที่ถังน้ำมัน กล่าวว่าจะปิดชีวิตทุกคน แต่ในตอนนั้น พ่อของซิวซุยก็ได้มาช่วยเอาไว้ นั่นจึงทำให้พวกเขารอดมาได้ แต่พ่อก็ต้องตายอยู่ในกองเพลิง พอทุกอย่างจบลง ซิวซุยก็ถูกขังเอาไว้ในบ้าน โดยมีอาเฉียนที่เป็นผู้ดูแล ไม่ว่าจะฝนตก แดดออกหรือฤดูหนาว เธอก็ไม่เคยทิ้งเขา เพราะสิ่งที่เกิดขึ้น มันเป็นความผิดของพ่อเธอ แต่สุดท้ายแล้ว ซิวซุยก็ได้รับการรักษา นั่นจึงทำให้เขากลับมาใช้ชีวิตอย่างคนปกติ และหนังก็ได้ตัดจบไปเพียงเท่านี้ ช่วงนี้เป็นการวิจารณ์หนังนะครับ หนังเรื่องนี้เหมาะสำหรับคนที่ชอบหนังสยองขวัญแนวสืบสวน ด้วยพล็อตเรื่องที่ดูสนุก ปริศนาที่รอการคลี่คลาย นั่นจึงทำให้หนังน่าลุ้นมากๆ และสำหรับใครที่อยากจะดูแบบเต็มเรื่อง ก็ค้นหาตามชื่อหนังได้เลย รับรองสนุก ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และถ้าใครชอบฟังสปอยหนังผี ช่องของผมมีหนังผีมาสปอยเยอะเลยล่ะครับ เลือกชมกันได้เลย สำหรับคลิปนี้ ผิดพลาดตรงไหน ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้ ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อๆไป ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ